เดี๋ยวก็ผิด
66
66เหรอคะ
ค่ะ
66ค่ะย้อนประวัตินกน้อยนิดนึงค่ะว่าตั้งแต่เริ่มมาณตอนเนี้ยค่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ย้อนประวัติ ตั้งแต่ตั้งวง
ใช่ค่ะ
หมอลำเสียงอีสาน
ใช่ค่ะ
ค่ะพ.ศ. 2519
519 ค่ะ
ค่ะ 519ณเสียงอีสานจาก ก่อตั้งก็ถึงพ.ศ. นี้48 ปี
โอ้
48 ปี
ค่ะ
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะคุณแม่48ปีนี้แนวเพลงหรือว่าวิธีการทำวงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหากจะย้อนตอนที่ตั้งวงเนาะณพ.ศ. 19เนี่ยคือทุกอย่างก็จะลำบากเพราะว่ามันอยู่ละคนละยุคอยู่คนละยุค ซึ่งยุคนี้ก็เป็นยุคเปลี่ยนถ่ายยุคโลกออนไลน์โซเชียลค่ะเราเองก็ต้อง เข้าถึงแล้วก็ปรับตัวมาก กับคนรุ่นใหม่คนยุคใหม่ คนรุ่นใหม่ เมื่อ หากย้อนไปเมื่อก่อนนี้ก็คือหมอลำ ก็เป็นวัฒนธรรมจ๋า ค่ะ แต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็คือเป็น ประยุกต์ ให้เข้ากับอินดี้ลูกทุ่ง ปรับเปลี่ยนให้ดนตรี พิณแคนของคนอีสาน ได้เข้ากับดนตรีสากลค่ะ ได้ ก็เป็นเพื่อ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้คนรุ่นใหม่ ชมแล้วไม่รู้สึกเบื่อ ค่ะคนรุ่นใหม่ก็ สามารถที่จะ ชมเข้าได้เข้าถึงกับ ในวัยของคุณแม่นกน้อยนะคะ ค่ะแต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็คือ การปรับเปลี่ยนเนี่ยจะเยอะมากเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะเด็กวัยรุ่นต่างก็ เข้ามาดูมาชมแล้วก็ในกลุ่มที่เป็นอินดี้ก็เบิ่งได้ค่ะในกลุ่มที่เป็นวัฒนธรรมก็ยังคงความอนุรักษ์วัฒนธรรมของหมอลำของคนอีสานไว้
จุดปรับเปลี่ยนค่ะเริ่มมากี่ปีแล้วคะ
ปรับเปลี่ยนมา10 กว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ10 กว่าปีแล้ว เพราะว่ากับหมอลำก็ต้องให้เข้าถึงกับวัยรุ่นด้วยค่ะ วัยรุ่นเนี่ยคือเธอจะชอบเป็นอินดี้ไม่ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็คือเป็นหมอลำลำเรื่องต่อกลอนจะใช้เวลาตั้งแต่แสดง2 ทุ่ม จนถึงสว่างคือ6 โมงเช้า ค่ะเพราะว่าเล่นเป็นเรื่องราว ช่วงหัวค่ำนี่ก็จะเป็นคอนเสิร์ตเป็นรายการโชว์ค่ะโชว์วัฒนธรรมแล้วก็โชว์ร่วมสมัยค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนั้นเป็นแบบลำกลอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ลำเรื่องต่อกลอน
ลำเรื่องต่อกลอน
ค่ะเหมือนลิเกเอิ้นว่าลิเกเล่าก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้อะค่ะรูปแบบสำหรับคนรุ่นใหม่มันจะต้องเป็นแบบไหนอะคะคุณแม่
รูปแบบสำหรับคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้ก็คือเน้นสนุก ค่ะลำเรื่องต่อกลอนเนี่ยที่เป็นวัฒนธรรมของหมอลำก็ยังคงมีแต่ก็คือต้องเน้นสนุกให้ วัยรุ่นเนี่ย ได้ม่วนหน้าฮ้าน ค่ะได้สนุก
แบ่งเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างคะ แบบวัฒนธรรมกับแบบม่วนแบบสนุกสนุกเนี่ยเราแบ่งเปอร์เซ็นต์แบ่งการแสดง
หากเป็นยุคนี้ทุกวันเนี้ย จะเป็นมวลหลายกว่า
ค่ะ
ค่ะมวลหลายกว่าคือวัยรุ่น จะเบิงหลายกว่าค่ะ จะเหมือนครองพื้นที่เลยอ่ะพอวัยรุ่นเธอเข้าไปเนี่ยจะเป็นอินดี้เป็นเพลงสนุกและเธอเต้นทั้งสนามอ่ะคนผู้สูงอายุก็คงทนไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> นะคะก็ทนไม่ไหวก็ต้องถอยให้เธออย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องราวดีว่าเออเนาะ มันเป็นเรื่องราวที่แม่มองว่า หมอลำบ่มีวัฒนธรรมอ่ะคือไม่มีวันตายอย่างแน่นอนเพราะว่าวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ดูได้ชอบแล้วก็มาต่อยอดมาสมัคร อยากเป็นหมอลองหมอลำค่ะอยากเป็นนักร้อง เพราะว่าคือเราก็ไม่ใช่วัฒนธรรมจ๋าและตอนนี้แต่เราก็ยังคงความอนุรักษ์ไว้เพื่อให้น้องๆวัยรุ่นเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนเนี้ย จะหานักแสดงหานางเอกพระเอกนี่จะหายากมากเพราะว่า วัยรุ่นเนี่ยจะมีความรู้สึกความคิด หมอลำมันจะยาก มันร้อยทำนองอย่างเงี้ยยากค่ะแล้วไม่ยึดติดเมโลดี้ ใครที่เจ๋งกว่าเก๋ากว่า ก็แล้วแต่จะร้องให้เพราะให้โหนเมโลดี้ไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้ในความเป็นแม่นกน้อยอุไรพรกับประสบการณ์ 48 ปี แม่มองว่า เราจะเอาความสามารถของวัยรุ่นเป็นตัวตั้งก่อนค่ะเสียงคือพรสวรรค์ แล้วก็มีพรแสวงแต่ก็จะไม่ยึดติดว่าเนี่ยเมโลดี้ต้องเป๊ะแบบนี้นะ ต้องได้แบบนี้นะเราถึงจะยอมกับวิธีการที่จะถ่ายทอดหรือสอน ก็จะ บอกน้องๆว่าลูกๆว่า อ่ะความสามารถหนูคืออะไร หนูต้องการแบบไหนตัวตนหนูเอาออกมาก่อนค่ะแล้วก็ น้องจะมีความรู้สึกว่าเออเฮียนหมอลำมันก็บ่ได้ยาก เพราะว่า แม่นกน้อยอุไรพรนี่เพิ่นเอาความสามารถของน้องๆก่อนแล้วค่อยจะมาปรับไปอีกนิดหน่อยเองก็เป็นหมอลำเป็นนักร้องได้แล้วจังซี่ไหมคะ ค่ะ
อืมในวงตอนนี้มีคนรุ่นใหม่มาเยอะประมาณไหนคะ
ก็ คนรุ่นใหม่เกือบทั้งหมดไหมคะ เพราะว่า 48 ปีของหมอลำเสียงอีสานเนี่ยโตคาวงก็มากตายคาวงก็เยอะ คนเก่าไปคนใหม่มาค่ะจึงมีการเปลี่ยนถ่ายอยู่ตลอด ถ้าจะเป็นคนรุ่นเก่าก็ยังเหลือไม่กี่คนคือเหลือแม่ล่ะเป็นหลักค่ะเหลือแม่ค่ะแล้วก็ตลกรุ่นบุกเบิกไม่ใช่เบิกตังค์นะคะคือบุกเบิกสร้างงาน
ค่ะ
ค่ะก็ตายจากไปหลายแล้ว ค่ะช่วงนี้จึงเป็นพศนี้จึงเป็นคนรุ่นใหม่เจนใหม่ มาก
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เวลา คิดเรื่องที่จะขึ้นมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนี้จะเป็นคนรุ่นใหม่คิดแล้วก็มาเสนอคุณแม่หรือว่ายังไง
ทุกคนมีส่วนที่จะร่วมสร้างงานค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่เราก็จะมาสรุปขมวดทุกหน่วยงานค่ะ ก็เป็นการประชุมสรุปงานค่ะ
แม่คะการที่จะทำให้เรื่องมันดูร่วมสมัยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเรื่องราวส่วนใหญ่ที่เราเล่าอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
หมายถึงลำเรื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ลำเรื่อง เฮาสิเน้นวิถีชีวิต ของชาวบ้านวิถีชาวบ้านมากกว่าเข้าได้เข้าถึง หากจะบอกว่า เป็นวิถีน้ำเน่าเหรอ ละครกับบ่ต่างกันค่ะละครที่ติดละครที่มีเรตติ้งสิเป็นละครเกี่ยวกับ เมียน้อยเมียหลวงลูก เสพยาเหรออะไรต่างๆที่เราเอานำมาเสนอและตีแผ่ได้ ก็เป็นบางมุมค่ะถ้าหาก จะลึกมากก็จะมีดราม่าเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเพราะตีแผ่ไม่ได้ลึกขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะแต่ก็เป็นการสะท้อนสังคมว่า ทำดีก็ต้องได้ดีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ได้หลอมจิตใจ ของคนรุ่นใหม่ด้วยว่าจะเดินไปคู่กับวัฒนธรรมแบบไหนยังไง
แม่คิดว่า 48 ปีอะไรที่ทำให้ แฟนๆยังคงรักเรามาเหนียวแน่นขนาดนี้
แม่มองว่า 48 ปีของแม่นกน้อยแล้วก็หมอลำเสียงอีสานนั่นก็คือเป็นการพัฒนาปรับเปลี่ยน เป็นหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลค่ะเราไม่หยุดอยู่กับที่ ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วก็ร่วมสมัยให้มากที่สุดค่ะ
ทำไมคุณแม่ถึงเชื่อว่าหมอลำถึงจะยังอยู่คู่อีสานแน่นอนคะ
เพราะว่าวัฒนธรรมนี่เพิ่นเป็น แก่น รากเหง้า ของคนอีสานค่ะ เป็นภาษาอีสานผญาภาษาถิ่นแล้วก็ในความร่วมสมัยก็คือเฮาเอามา ร่วมสมัยกับสังคมปัจจุบัน แม่จึงเชื่อว่าหมอลำบ่มีมื้อตายหมอลำไม่มีวันตายค่ะ ก็หมดยุคของแม่นกน้อยคือเมื่อก่อนนี้ยุคพ่อยุคแม่ยุคปู่ยุคย่าตายายค่ะเราเองยังสืบสานสืบทอดมาได้ขนาดนี้แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยเก่งเรื่องออนไลน์โซเชียลอยู่แล้วมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ช่องทาง ต่างๆอย่างเงี้ย แม่ยิ่งมองว่าคือหมอลำเนี่ยไม่ตายแน่นอน ค่ะ เพราะคนรุ่นใหม่คือเก่ง
อืม
ค่ะเก่งสื่อโซเชียลที่จะสร้างงานและต่อยอด
คุณแม่ได้เข้าไปสอนในโรงเรียนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะ ไม่ได้ไปแต่แม่ก็มองว่าเสียงอีสานอาณาเขตอาณาจักรบ้านตองห้า ก็คือสถาบันที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกันค่ะเป็น มหาลัยชีวิตอะ ค่ะมหาลัยชีวิต เพราะแม่เองก็ได้รับ บัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เป็นมหาลัยชีวิตเนาะมหาลัยชีวิตค่ะ การที่เราจะให้เรียนให้สอนอันนี้แม่มองว่า ภาคปฏิบัติกับทฤษฎีเราเหมือนเราลงพื้นที่ทุกคนที่เรารับเข้ามาก็ให้ได้ปฏิบัติ ว่าภูมิต้านทานของลูกของน้องคนรุ่นใหม่เนี่ยใครจะแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน ค่ะเพราะว่ากับการ ลงภาคสนามคือ ใช้คำว่านอนกลางดินกินกลางทรายก็ได้ องค์กรใหญ่ๆของเราเนี่ย เรียกว่านวัตกรรมมนุษย์
อืม
ค่ะต้องมีมนุษย์มีแรงงานมนุษย์
ค่ะ
เราจึงจะก้าวผ่านเดินผ่านกับคำว่าสร้างวัฒนธรรม ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
ค่ะแม่แบบ
คือแล้วบางคนเนี่ยโอ้โหวาด ฝันหรูมากเลยว่าแม่ถ้าหนูไปอยู่เนี่ยหนูจะต้องนั่งเบนซ์คันไหนนอนโรงแรม5 ดาวเหรออย่างเงี้ย อันนั้นมันไม่ใช่ละค่ะแม่คลุกคลีอยู่ใน48 ปีของหมอลำเสียงอีสานก็คือ บนเวทีขึ้นเวทีลงเวทีขึ้นรถเดินทางถ้า เวลาเดินทางไกลอ่ะ500 กิโล400 กิโลนี่เป็นเวลาได้นอนและได้หลับละ ค่ะถ้าเดินทางไกลก็บ่ได้นอนพอไปถึงงานก็เตรียมงานเตรียมแสดงไปตั้งเวทีอย่างเงี้ย
48 ปีเนี่ยความยากของเสียงอีสานคืออะไรคะ
โอ้ยากทุกเรื่อง ยากทุกเรื่องเพราะว่าปัญหานี่เกิดขึ้นหน้างาน ค่ะอย่างวันเนี้ย เกิดขึ้นหน้างานไม่หน้างานมากเลยค่ะจากมันไม่มีสูตรสำเร็จอ่ะ ค่ะพอเราจะตั้งเวทีปึ้งใช่เสียงอีสานสร้างงานสร้างอาชีพทำงานมืออาชีพ ไม่ใช้คำว่ามืออาชีพนะคะแต่พอเวที เครื่องเสียงรถทุกสิ่งอย่างที่มาถึงค่ะขบวนของเราเนี่ย มาเจอต้นไม้ มาเจอสนามที่มันไม่เอื้อเลยอ่ะจะทำยังไง เนี่ย ก็ ถ้าหากว่า เราก็มีแผนสำรองเช่นเดียวกันว่าโอเคเวทีไม่จำเป็นจะต้องตั้งใหญ่ขนาดนั้น คือมีแผนสำรองที่เราซอฟเวทีเข้ามากระชับพื้นที่ได้แต่นั่นคือความอลังการความยิ่งใหญ่ ตรงนั้นมันจะหายไป เหมือนเราเอาเปรียบเจ้าภาพแล้วทีเนี้ยเอาเปรียบคนดูแล้วซึ่งเราก็บอกว่าโอ้เสียงอีสานความยิ่งใหญ่ระบบเสียงเป็นหนึ่งเหลือผลงานที่ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแต่พอถ้ามาเจอเหตุการณ์สถานที่ที่เล็กมาก อย่างเงี้ยถ้าต้องซ้อมเวที พอเราเดินเข้าไปคนดูเข้าไปก็มันจะไม่เกิดความประทับใจหรือว้าวมันไม่ว้าว มันเหมือน ยายนกหลอกลวงเลย <laughs>
แล้วแม่แก้ยังไงอะคะ
ก็แต่ก็มีนะคะลูกมีสถานที่บางสถานที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้ไปเจอเล่น ใกล้ทางรถไฟอย่างเงี้ยหมอชิด2อย่างเงี้ยกรุงเทพอย่างเงี้ยพื้นที่จะจำกัดมากอันนั้นเราก็ต้องจำย
ค่ะ อืม
อมแล้วก็ไลฟ์สดให้แฟนเพลงให้ FC ได้รู้จักว่า เหตุผลที่ทำไมถึงไม่อลังการไม่ยิ่งใหญ่ ต้องเวทีเล็ก soft ลงแบบนี้ค่ะก็คือมันมี สรุปก็คือแก้ไขแก้ปัญหาหน้างานเลยค่ะปัญหาจะเยอะมากแล้วบางวันเนี่ยถ้าเป็น ฤดูของพายุฝน อย่างเงี้ย น้ำท่วมอย่างเงี้ย บางสถานที่ต้องแสดงให้ได้เหรอพอน้ำมาก็ต้องมีเครื่องสูบน้ำไปกับวง ที่จะต้องกั้นเป็นเหมือนกั้นเขื่อนและสูบน้ำออกค่ะ
เราเตรียมพร้อม
ค่ะเตรียมพร้อม
เหนื่อยไหมคะ48 ปีกับที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแบบเยอะแยะมากมายมา
เหนื่อยค่ะ คันบอกว่าบ่เมื่อยแม่ต้องตัวแล้วนะ <laughs> เหนื่อยค่ะเหนื่อย
แม่มีกำลังใจยังไงในการต่อสู้
เจอมาทุกปัญหาเนาะ แล้วก็ในกำลังใจเนี่ย หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือมีคนรุ่นใหม่มีวัยรุ่นมีเยาวชนที่มาสมัครมาต่อยอดค่ะมาเรียนอยากเป็นหมอลำค่ะอยากสืบสานอันนี้ก็ในสถาบันต่างๆแม่ก็ได้ไปงานวิจัยไปหลากหลายที่ทางคณาจารย์ได้เชิญไป ก็เป็นเรื่องดีเพราะว่า ในภาคส่วนนี้ไม่ถึงจะเป็นการสอนเป็นทฤษฎีไม่ใช่ปฏิบัติแต่เราก็รู้ว่า นักเรียนนักศึกษาหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจหลาย ค่ะอันนี้คือพลังเป็นพลังบวกเป็นพลังบวกและ ที่สำคัญที่สุดคือ คำว่าสร้างงานสร้างอาชีพเราก็ต้องทำมาหากินอยู่แล้วค่ะต้องทำมาหากินอยู่แล้วค่ะ มันจะเป็นการต่อยอดศิลปศาสตร์ของหมอลำของวัฒนธรรมของคนอีสานซึ่งเฮารับมาจากพ่อแม่เป็นความภูมิใจเป็นความภูมิใจของคนอีสาน ค่ะ
ณตอนนี้ในวงมีกี่คน
อืม
ชั่วโมงนี้ก็ไม่เยอะอ่ะ300กว่า
โอ้โฮเดี๋ยวนะคะตอนที่เยอะที่สุดคือเท่าไรคะ
ก็600ค่ะ600นี่ช่วง ก่อนโควิด
ก่อนโควิด
<laughs> ก่อนโควิด
อืม
ค่ะก่อนโควิด พอโควิดมารอบที่หนึ่งเอาจริงแล้วเนาะแม่อยากเล่าความรู้สึกของแม่มากเลยว่า
ค่ะ
แม่เองก็ช็อกนะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะอยู่ยาว
อืม
ช็อกตอนที่เขาอยู่ยาวนี่แหละช็อกอะ
อืม
ตอนแรกอะจริงเหรออาจจะอาทิตย์หนึ่งมั้งอาจจะเดือนหนึ่งมั้งอ่ะต่อมางานยกเลิกหมดเลย
อืม
แล้วก็ล็อกทั้งประเทศ อ่ะอันนี้เราเอาประเทศเราก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะเอาระหว่าง
ประเทศ
โลกค่ะ โอ้โห และน้องก็ไม่ไปไหนอ่ะคือทุกคนรอความหวัง
อืม
เพราะว่าการเราสร้างงานหรือสร้างบุคลากรมนุษย์เนี่ย มันส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น บางคนอยู่เป็นรุ่นพ่อของแม่ซะอีกค่ะซึ่งพอท่านสิ้นอายุขัยไปท่านตายไปท่านก็เหลือลูกเหลือหลานของท่านไว้เหลือลูกเหลือหลานแล้วก็ส่งต่อออกแม่แพร่ลูกแม่ค่ะลูกค้าออกแม่แพร่ลูกและทีเนี้ยในเหล่านั้นน้องจึงไม่ไปไหนอ่ะมีความหวังว่าเออ เออนะเราต้องได้เดินสายอะเราต้องได้ทำงานเราต้องได้ออกได้ล้อหมุนเนาะแม่เนาะล้อหมุนคือขบวนของเราเนี่ย น้ำมัน ต่อวันต่อเช้าอ่ะแสนอัพอ่ะ ค่ะ แล้วพอน้องไม่ไปไหนทีเนี้ยนอนรองาน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติละ หยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วต้องหยุดเชื้อเพื่อกินนะ <laughs> ค่ะก็จึงมีการยืมนอกระบบในระบบต่างๆที่แม่มีกระแสว่า ยายนกน้อยอุ๊ยเนี่ยใจจะขาดแล้วนี่เหลือใจแค่เส้นได้อะหรอจะยุบวงไหมอะไรคือมันถาโถมมา โควิดมารอบสอง โควิดมารอบสาม แม่คิดแล้วว่า เออเนาะลูกๆเหล่านี้ที่เป็นลูกนกเนี่ยเราจะถ่ายไปไหน แม่จะถ่ายน้องไปยังไง ก็จึงมีการคุยกันว่าอ่ะทีนี้ทุกคนต้องสลายละ รวมกันตายหมู่แล้วค่ะไม่ใช่รวมกันเราอยู่ ใครจะไปทำอะไรอ่ะลูกๆต้องไปแล้วนะ ถ้า โควิดไปจากเราเราก็จะกลับมารวมตัวกันใหม่ ค่ะ จึง เป็นการคัดกรองด้วย
อืม
เป็นการคัดกรองด้วยว่าคนนั้นแม่ขอรับคืนนะคนนี้ลูกได้ทำงานแล้วอยากกลับมาหาแม่นะเพราะหนูมีงานทำแล้วอย่างเงี้ยจึงเหลือ300กว่า ค่ะ
หนักสุดเลยไหมคะวิกฤตนี้
หนักมากวิกฤตนี้หนักสุด คือเราจะเจอมาทั้งความรุนแรงของวัยรุ่น
อา
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆความรุนแรงของวัยรุ่นน้ำท่วมการเมืองคือต่างๆอ่ะเจอหมดทุกอย่างจะกระทบเรา
อืม อืม
กระทบ ในช่วงที่การเมืองมีหนึ่งขั้วสองขั้วสามขั้ว แม้สีม่านเวทีก็ยังมีผล
อ๋อ เข้าใจได้
แม้สีชุดที่แม่ออกไปหน้าเวทีแม่ก็มีผล
ค่ะ
โอ้มึงใส่ชุดแดงเหรอวันเนี้ย
อืม
โอ้วันนี้มึงแต่งเหลืองเหรออย่างเงี้ยกระทบมาคือรับทุกเรื่อง
อืม
ค่ะกว่าจะมาถึงวันนี้
อืม แต่คุณแม่ก็ผ่านมาได้อย่างเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ผ่านมาได้ ค่ะ
ค่ะ
แต่คือก็ขออย่าให้โหดกว่านี้ <laughs> อย่าให้เจอหินโหดกว่านี้
ขอให้โหดสุดแล้ว
ค่ะขอให้นี่เป็นโหดสุดแล้วก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ความสุขของแม่ตอนได้ทำหมอลำตอนร้องมันอยู่ตรงไหนคะ
ก็ ปัญหามันมีมากมายเนาะ ซึ่งตอนนี้ คุณพ่อหลอดซึ่งเป็นสามีของแม่นี่แหละท่านป่วย
ค่ะ
ก็เป็นแคทใหญ่เลยอะ ความดันเบาหวานหัวใจตีบ โรคไตล่ออยู่โรคหัวใจโรคมะเร็งอย่างต่างๆอะไรเงี้ยณตอนเนี้ย ยิ่งเหนื่อยมาก
อืม
ยิ่งเหนื่อยมากกับอายุด้วยค่ะกับอายุและตอนนั้นเรามีคู่คิดก็คือคุณพ่อ
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้พอท่านไม่สบายแล้ว ในความที่เป็น เราเป็นคนของประชาชน เขาเป็นคนของประชาชนแต่เขาก็เป็นคนของสามีไหมคะลูก
อืม
ค่ะแล้วทีนี้คุณพ่อร้องไห้ เราพอไปเยี่ยมปึ้งท่านก็จะร้องไห้แล้วว่าโอ้ยายนกเลือกงานไม่เลือกพ่ออย่างเงี้ย
น้อยใจ
ค่ะและจริงๆในชีวิตของแม่ไม่มีลูก
อืม
ไม่มีลูกก็มีลูกวงเนี่ย
อืม
เรานี่ที่ ยังต้องดูแลก็เพื่อได้ส่งต่อให้
อืม
ลูกๆทุกคนได้ มีจิตสำนึก ได้สำนึกว่าตอนนี้ประมุขบ้านตองห้าคือพ่อหลอดท่านไม่สบายและนอนหายใจรวยริน
อืม
ไม่รู้สายอะไรมั่งระยงระยางแล้วก็จะบอกลูกๆว่าสักวันหนึ่งต้องไม่มีแม่
อืม
พวกหนูต้องแข็งแรง ค่ะต้องไม่มีแม่ไม่มีพ่ออันนี้เป็นเรื่องจริงของสัจธรรมชีวิต
อืม
ค่ะบางวันแม่ก็ได้เฝ้าท่านอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
แต่ ยังมีแต่อีก ซึ่งเจ้าภาพ บางงานที่จ้างไว้ไม่ยอมค่ะยายนกต้องมานะยายนกไม่มาคือไม่จ่ายตังค์นะ
อืม
เพรา
เพราะว่าขาย
ะว่าแม่ว่าเนาะ ตำนานยังมีลมหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตายจาก
อืม
ท่านเจ้าภาพก็จึงยังเรียกร้องได้และ คุณต้องมานะมาได้แต่
อืม
ถ้าตายแล้วก็คงไม่มีปัญหา <laughs> ค่ะแล้วเป็นความสุขที่ เราเองก็สะท้อนใจเช่นเดียวกันพอคุณพ่อท่านต่อว่าแบบนั้น แต่ ใน FC แฟนคลับหน้าเวทีเป็นพันเป็นหมื่นโอ้มันไม่ได้ ไม่ได้ยายนกต้องไป ค่ะแล้วก็วางคุณพ่อไว้ ฝากไว้กับหมอค่ะ
อืม
ความสุขก็คือได้ออกไปหน้าเวทีได้เห็นแววตากระตือรือร้นของแฟนเพลง ทุกอย่างมันจะลบออกหมดเลยตรงนั้นค่ะแม่ก็มีความสุขความสุขคือได้ออกหน้าเวที ได้สื่อสารให้แฟนเพลงได้รู้จักว่านี่คือจิตวิญญาณของนักแสดงที่เป็นนกน้อยอุไรพร
ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
คุณแม่ป่วยเป็นยังไงบ้างคะ
แม่ คุณแม่ แม่ คือจะบอกว่าความโชคดี ของแม่ไม่เคยป่วยได้ล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้น เพราะจริงๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องราว เรื่องดีของแม่ก็คือ แม่กลัวเข็มมั้ง
หนูเลย
เออแม่กลัวเข็มอ่ะถ้าไม่หนักหนาสาหัสจะไม่หาหมอ เหมือนรู้สึกว่าอ้าว ขอโทษด้วยค่ะกูหายแล้ว
อืม
หายแล้วว่ะอย่างเงี้ยหายเอง
หายเอง
อยากเล่าเรื่องในชีวิตยายนกมากเลยว่า เคยไปหาหมอคือปวดท้องมาก ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าแม่ เป็นนิ่วในไตนะ คุณแม่ต้องผ่าตัด ให้อด ใส่ชุดคนไข้และให้อดอาหาร เชื่อไหม8 กิโลแม่เดินหนีจากโรงพยาบาล ไม่เป็นอีกแล้วไม่ได้ผ่าตัด
รักษาตัวเอง
คุณแม่
แม่ย่าน
คุณแม่ได้เหรอ
เออ
โลกหายไปเลย
หายไปเลยเร็วหายแบบสลายเฉย
จริงค่ะก็เป็น แล้วก็จึงเป็นความโชคดีมากเลย เป็นภูมิแพ้ใช่เป็นภูมิแพ้ก็เป็นปกติ แต่ไม่เคยได้ล้มหมอนนอนเสื่อที่จะต้อง โจมกันลูกจังสิไหมคะ
แม่ค่ะโชว์วันนี้ แม่เล่าเรื่องอะไรบ้างคะมีไฮไลท์อะไรไหมคะ
โชว์วันนี้ก็เป็น วัฒนธรรมก็ต้องยังคง อนุรักษ์ค่ะ แล้วก็โชว์ร่วมสมัย ก็ต้องให้มี วันนี้ น่าจะคือมาสุรินทร์กินสุราไงวัยรุ่น
อ่าค่ะ
อื ม
ก็จะอยู่ในความร่วมสมัยที่เป็นอินดี้ร่วมสมัยลูกทุ่งร่วมสมัย
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
งานแสดงตอนนี้เนาะ <laughs> งานแสดงก็เยอะค่ะเยอะเริ่มเยอะเริ่มมีค่ะแล้วก็เป็นปี67
คนเรียก
68ที่แม่ใจชื้นก็คือบางสนามบางเจ้าภาพที่เป็นพระเถรานุเถระงานวัดอย่างเงี้ย สัญญาตลอดชีพ
อ๋อ
สัญญาตลอดชีพและสัญญา10 ปี บางหม่องสัญญา10 ปีแม่ประเมินแล้วว่าตอนนี้อายุ66ณตอนนั้นแม่อายุ
เจ็ด76
73 74ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แข็งแรงก็ยังเสริมไหวแหละ
ค่ะ
<laughs> แข็งแรงก็ยังเสริมไหว
เป็นเรื่อง ค่ะค่ะเป็นเรื่องราวของหมอลำกับธรรมะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทำให้เรามีความสุขมาก
ค่ะงั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปคุณแม่
เดี๋ยวก่อนผมขอคำถาม
อ่ะ
คุณแม่นกน้อยคิดว่าหมอลำจะอยู่คู่เมืองไทยได้อีกนานเท่าไหร่
คุณแม่คิดว่าหมอลำไม่น่าจะมีวันตายนะคะ
มั่นใจ
แต่ตอนนั้นแม่คงตายแล้วล่ะแม่คงไม่รู้แล้วแต่ตอนยุคของแม่เนี่ย แม่มั่นใจว่าหมอลำไม่มีวันตาย
มันจะปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบ
ค่ะ ใช่ปรับเปลี่ยนในรูปแบบที่ เราร่วมสมัยเราพัฒนาอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะแล้วก็แต่ก่อนนี้เป็นเทปเป็นซีดีเป็น VCD DVD เรายังไม่รู้เลยว่าตอนที่เป็น
ครับ
DVD มา อะไรจะขายได้เหรอ อ่าพอมามียุคของการโหลดเพลงการ
ครับ
โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย มีทุกสิ่งอย่างให้เราดูอ้าวมันเปลี่ยนไปมากแล้วนี่เราเองก็ต้องเรียนรู้ต้องปรับเปลี่ยนไปกับเขา
ครับ แต่ว่า ถ้ารากมันยังอยู่เปลี่ยนบ่เป็นอย่างเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งค่ะแม่
ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้ครับ
ค่ะค่ะ
หนูขอแม่อยากให้ผลักดันยังไงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์บ้างคะหมอลำ
หมอลำเนาะเอาจริงๆแล้วเป็นการ ต่อสู้ด้วยตัวเองนะเนี่ย ต่อสู้ด้วยตัวเองต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแม่อยากให้มีหน่วยงานมีองค์กรทททนี่แหละขอเถอะว่าให้ดูแลให้ผลักดันให้เชิดชูหมอลำที่หมอลำจะได้มีพลังเป็นพลังบวกให้ต่อยอดให้กับลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
ค่ะ
กับ